โอ้เกิดอะไรขึ้นกับหงแดงลิเวอร์พูลครับโอ้โหโดนคาบ้าน 3-0 ครับ พี่โหน่งอาร์เน่สล็อตโอ้โหยังไงดีครับเนี่ยเปลี่ยนแต่ตัวแต่วิธีการเล่นไม่เปลี่ยนนะครับโอ้โหบุกแบบเดิมๆนะครับ โอ้เกมรุกลิเวอร์พูลเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นนะฮะวันนี้ถือว่าโดนประณามเยอะเลยนะครับแพ้คาแอนฟิลด์ครับ แถมไม่พอครับหล่นไปอยู่อันดับ 11 เรียบร้อยแล้วสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับ โอ้โหถือว่าวันนี้ถือว่าสู้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้ทุกระเบียบนิ้วครับกระจอกจัดเลย พูดตรงๆว่าโอ้โหฟอร์มนี้กระจอกจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เจ้าป่าฟอเรสต์ครับกดคาบ้าน 3-0 นะครับชอนไดเป็นพิษเลยทีเนี้ย เราดูเรายังแบบหัวเสียเลยนะวันนี้ รูปเกมอะไรต่างๆครับเป็นรองสู้ฟอเรสต์ไม่ได้นะครับ เล่นในบ้านแท้ๆครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่อาการหนักมาก เล่นบอลไม่เป็นครับส่งพ่ายแพ้เกมที่ 6 ของฤดูกาลนะครับโดนฟอเรสต์บุกมาถล่มคาแอนฟิลด์แบบไม่มีลุ้นอะไรเลย 3-0 สอแวลลงไปวิ่งเล่นครึ่งล่างของตารางแล้วครับลิเวอร์พูลตอนนี้ แล้วทีมอื่นถ้าเตะอีกเนี่ยถ้าเตะครบนะมีสิทธิ์จะหล่นไปต่ำกว่าอันดับ 11 ด้วยนะครับลิเวอร์พูล ทุกทีมที่เจอกับฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ยิงได้หมดครับลิเวอร์พูลเจอฟอเรสต์ยิงฟอเรสต์ไม่ได้ครับ ต้องบอกเลยครับโอกาสแรกเป็นของฟอเรสต์จากฟรีคิกระยะไกลนะมูริโลเนี่ยหวดฟรีคิกไปติดบล็อกบอลกระดอนมาโดนโดมิงเกสตามมาซ้ำก็ข้ามคานไป ลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูครับกักโปกระชากหลุดไปสุดเส้นหลังก่อนล็อกสวยแล้วเปิดยัดไปฉลับมาเข้าทางแม็กอลิสเตอร์หวดเน่งๆไปติดหัวของเอเดสันที่ถอยลงมาคุมเส้น โมฮัมเหม็ดซาร่าครับล็อกไปล็อกมาในกรอบเขตโทษขวาก่อนได้เปิดเรียดไปถึงมิลอสเกอร์เกตพยายามยิงแต่ไม่ถนัดซัดข้ามคานไปไกลนะครับ โอ้สไตล์ของซาร่าก็โดนจับทางไปหมดแล้วนะครับ อีซักลากมาทางซ้ายครับก่อนเปิดยัดเสาบอลมาเข้าทางของกักโปครับตวัดยิงติดบล็อกของแอนเดอร์สันอีกรอบหนึ่ง มูริโลครับตามไปปั๊มบอลจากกักโปได้ก่อนลากมาถึงระยะยิงด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งเรียดทำเอาอลิสันเบรเกอร์ต้องพุ่งออกแรงเซฟนะครับ อีซักเนี่ยให้บอลมาที่โซบอสไลครับแล้วแต่งเข้าซ้ายก่อนยิงหน้ากรอบบอลพุ่งไปฉลับบล็อกก่อนหลุดออกหลังได้แค่เตะมุม และแล้วกลายเป็นเจ้าป่าฟอเรสต์ครับจากลูกเตะมุมครับได้ประตูนำเลยแอนเดอร์สันเปิดมาทางเสาแรกฟานไดเนี่ยหม่งไม่ขาดครับมาเข้าทางมูริโลยิงเร็วด้วยซ้ายบอลพุ่งตรงตะข่าย 1-0 ฟอเรสต์เนี่ยมาส่งบอลเข้าอีกนะครับแต่เป็นลูกทุ่มเข้ามาของโกนาเต้เนาะสกัดไปติดเจซุสครับก่อนยิงด้วยซ้ายเข้าไปผู้ตัดสินเนี่ยเป่าว่าไปโดนแขนของเจซุสแล้ว VR ก็มาเช็คยืนยันตามนั้นครับ โซบอสไลน์ครับเปิดฟรีคิกเข้ามาแล้วแม็กอลิสเตอร์ได้โหม่งแต่ เซลเนี่ยยังยืดแขนไปรับเอาไว้ได้ไม่มีปัญหานะครับแมสเซลก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลย โมซาร่าเอาตัวรอดมาทางขวาก่อนลากเข้ากรอบเขตโทษครับก่อนตัดสินใจดีดด้วยซ้ายไปที่เสาแรกแต่เซลเนี่ยคุมเสาแล้วปัดทิ้งออกไปก่อน มาต่อครึ่งหลังครับแป๊บเดียวลงมาครึ่งหลังไม่ทันไรเจ้าป่าฟอเรสต์ได้ประตูหนีห่างนะครับ วิลเลียมปั๊มบอลชนะในกรอบเขตโทษซ้ายก่อนไหลย้อนมาให้ทางด้านของซาโวน่าไปได้เน้น ตรงจุดโทษครับบอลพุ่งตะข่ายไปเลยครับ 2-0 นะฮะ โจนครับจ่ายยัดเข้ากรอบเขตโทษก่อนที่ซาร่าเกี่ยวได้ก่อนยิงหักข้อด้วยซ้ายครับออกหลังไปฟอเรสต์ได้สวนครับฮัชชินสันครับล็อกเข้าขวาในกรอบเขตโทษซ้ายเนาะก่อนยิงไปติดบล็อกบอลกระดอนมาเอเดสันเนี่ยยิงไปติดบล็อกอีกนะครับเตะมุมด้านขวาของฟอเรสต์บ้างครับถือว่าเนี่ยรูปเกมดีกว่าทุกอย่างนะครับ เอเดสันครับเปิดมาเข้าหัวของเจซุสได้โหม่งแต่เบาไป ฉะนั้นของลีซอนเบรเกอร์รับสบายเอาไปเอามาเละเทะครับลิเวอร์พูลเท่านั้นไม่พอฟอเรสต์มาได้อีกประตูหนึ่งฮัชชินสันได้บอลทางขวาก่อนลากตัดเข้ากลางนะไปยิงติดเซฟของแม็กอลิสเตอร์ครับ โอ้ถือว่าแล้วมันมาเข้าทางปืนของมอร์แกนกิฟส์ไว้ซ้ำหายเลยครับ3-0 ฟอเรสต์สวนกลับมาได้จบอีกครับฮัชชินสันครับล็อกไปมาก่อนได้ยิงติดบล็อกโรเบอร์สัน สุดท้ายเกมจบเกมนะครับในแบบที่แฟนๆลิเวอร์พูลไม่อยากจดจำ แพ้ฟอเรสต์ทีมรองบ๊วยคาบ้านครับ0-3 แถมยิงประตูใส่ฟอเรสต์ไม่ได้เป็นทีมแรกในซีซั่นนี้อีกต่างหากนะครับโอ้โห งามไส้เลยหงแดงลิเวอร์พูล <laughs> โอ้ถือว่าเป็นเกมที่ ใครๆก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะฮะแต่ โอ้ดูเรายังสู้ฟอเรสต์ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้สล็อตแผนไม่ work เลยนะครับ โอ้โหวันนี้ที่เอาใส่แท็กติกไปนี่คือไม่มีความหมายเลยนะฮะเจาะริมเส้นครับเจาะทางฟอเรสต์ไม่ได้ทั้งโมซาร่าหรือว่าจะเป็นทางด้านของโคดี้กักโปนะครับ ก็ยังไปติดบล็อกนะติดแผงหลังของเจ้าป่าฟอเรสต์อยู่ดีนะครับ เล่นสไตล์ไหนก็สไตล์นั้นนะครับไม่มีการแก้เกมอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าอ่วมจัดแล้วก็หล่นไปอยู่อันดับ11นะฮะ แล้วถ้าทีมอื่นแข่งครบอีกนะครับโอ้โหมีสิทธิ์ที่อันดับจะเลื่อนลงไปอีกครับ จะได้ไปชมครึ่งล่างของตารางนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับสถานการณ์ไม่ไหวจริงครับสำหรับทางด้านของอันเนสล็อตนะครับต้องแก้ปัญหา นะเกมรุกเนี่ยไม่มีความหวือหวาอะไรเลยนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่80อ่ะ นาทีที่80ครับตากล้องเขาก็เริ่มทยอยดูโอ้โหรู้งานครับแฟนบอลก็เริ่มทยอยออกจากสนาม นะครับวันนี้ถือว่าหมดสภาพนิสิตนักศึกษาเลยหงแดงลิเวอร์พูลครับ 5-6 เดือนที่แล้วยังเป็นจ่าฝูงแบบสง่างามเลยนะครับโอ้โหเก็บชัยชนะรวดนะครับอันดับ1ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ตารางครับอยู่จ่าฝูง ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับ11นะครับ โอ้ทุกคนคิดเห็นยังไงครับพูดแทบไม่ออกเลยขนาดเราดูเรายังรู้สึกว่า รูปเกมเนี่ยสู้ไม่ได้ครับบอลสไตล์เดิมนะครับ ตั้งแต่นาทีแรกจนจบเกมอะเล่นสไตล์ยังไงก็สไตล์อย่างนั้นนะฮะ เจาะไม่ได้ครับแล้วก็บางทีเนี่ยทางด้านของ Forest เนี่ยเล่นแล้วรอสวนกลับนะครับ ตั้งรับแล้วก็สวนกลับตั้งรับสวนกลับนะครับแล้วก็ได้ผลเยอะกว่าด้วยนะฮะ จริงครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานยากเลยแล้วก็ต้องไปแก้อีกเยอะเลย นะครับแผนแบบนี้ไม่ work นะครับไม่งั้นจะโดนถลุงไปเรื่อยๆนะครับ คู่แข่งก็อ่านเกมออกหมดแล้วตอนนี้ทำอะไรก็ถือว่าโดนอ่านเกมออกไปหมด นะฮะพรุ่งนี้ก็มาดูควันหลงหลังเกมต่อแล้วกันครับวันนี้ หมดสภาพครับลิเวอร์พูลนะครับไม่มีอะไรจะพูดเยอะไปกว่านี้เลย